สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนทาสีเล็บนะคะ จากแบรนด์ sirimongkol nail นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับครูพิชชี่นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดันหนังด้วย pusher นะคะ ก่อนเลยอันดับแรกเนาะ ดันให้ครบทั้ง สิบ เล็บนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูพิชชี่ก็จะใช้ตะไบนะคะของแบรนด์สิริมงคลฝั่งด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในการตะไบให้ทั่วทุกเล็บเลยนะคะทุกคน เนื่องจากลูกค้าเล็บมาเป็นทรงอัลมอนด์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้ได้เลยว่าลูกค้าต้อง request ทรงอัลมอนด์ ครูก็จะตะไบทรงอัลมอนด์เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะ ใช้ pusher นะคะในการเกลี่ย cuticle ขาวๆออกนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังตัดหนังไม่เป็นนะคะ ก็แนะนำให้ทำวิธีนี้ตามครูก่อนได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้ตะไบฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในการตะไบหน้าเล็บนะคะทุกคน อันนี้นะคะที่ครูชอบใช้นะคะ เพราะว่า ตะไบของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะคมนานนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของ การเตรียมหน้าเล็บตัดหนังเตรียมหน้าเล็บ แล้วแล้วก็ทาสีนะคะ ยังไม่ได้สอนตัดหนังในคลิปนี้นะคะ ทุกคน ต้องบอกก่อนนะ คลิปนี้อาจจะพูดโดดไปโดดมานิดนึง อาจจะพูดงงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ดูวิธีการทำไปด้วยกัน ยังไงก็ทำได้แล้วก็ทำเป็นแน่นอนนะคะ ทุกคน ทำตามวิธีครูก็คือเล็บลูกค้ายังไงก็คงทนนะคะ หลังจากที่ตะไบครบทุกเล็บแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูอีกทีนะคะ เพื่อเป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดเนาะ อันนี้นะคะครูก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งของ pusher นะคะ ในการค่อยๆเกลี่ย cuticle ขาวๆออกนะคะ ทุกคน เรียกกันง่ายๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะ ใช้ ตะตะไบ ของแบรนด์สิริมงคลฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในการตะไบหน้าเล็บจริงนะคะ ครูจะไม่ใช้ฝั่ง หนึ่งร้อย นะคะ เพราะน้องจะหยาบเกินไปนะคะ แล้วก็ตะไบ บางๆเบาๆนะคะ ให้ทั่วหน้าเล็บเลยนะคะ ทุกคน แล้วหลังจากนั้นครูจะพากก่อน ครูจะพากก่อนคลิปนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ได้ฟังแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้ ปัดฝุ่นออกนะคะ แล้วก็ใช้สำลีไร้ขนนะคะ กับ cleanser นะคะ ในการเช็ดหน้าเล็บนะคะ ให้ฝุ่นไม่มีนะคะ พอหลังจากที่เราใช้ cleanser เช็ดฝุ่นออกแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ตัว Primer และ พี เอช Bond นะคะ ของแบรนด์ sirimongkol นะคะ ซึ่งเขาจะมาในขวดเดียวนะคะทุกคน มาในขวดเดียวใช้งานง่ายมากๆนะคะ อันนี้เราก็ตะไบให้ครบสิบเล็บไปเลยนะคะทุกคน การทำงานนะคะ คุณจะทำงานให้ครบสิบเล็บไปในทีเดียวเลยนะคะทุกคน หลังจากตะไบเสร็จแล้วก็มาปัดฝุ่นนะคะ อย่างที่ครูบอกไปในตอนแรกนะคะ ปัดฝุ่นแล้วก็เช็ดด้วย cleanser นะคะ เช็ดขอบๆนะคะ เช็ดให้สะอาดนะคะ หรือใครจะเช็ดตรงข้างใต้เล็บด้วยก็ได้นะคะ เผื่อจะมีฝุ่นเกาะอยู่นะคะทุกคน หลังจากเช็ดฝุ่นอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใช้ พี เอช Bond กับ Primer ในขวดเดียวนะคะ นี่อย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะคะ ทาให้เว้นขอบเว้นโคนนะคะ อย่าทาโดนขอบหนังลูกค้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะแสบได้นะคะ หรือบางคนแพ้ก็อาจจะแพ้หนักได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะ รอให้เขาซึมสัก สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทา base coat นะคะ เขาจะเขียน base coat เอ่อไว้ตรงหน้าขวดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เราสามารถที่จะเริ่มทาที่ปลายหรือเริ่มจากโคนก็ได้นะคะ ทาเว้นขอบเว้นโคนนะคะ ทาให้ครบ สิบ เล็บเลยนะคะ หลังจากทาเสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้อบนะคะ สามสิบ วินาทีนะคะทุกคน หลังจากที่เราอบเบสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาสีนะคะ ด้วยสีเบอร์ หนึ่งห้าสาม ซึ่งเป็นโทนพาสเทลนะคะ แล้วก็สีเบอร์ สองห้า นะคะ ซึ่งเป็นไซรัปสีขาวนะคะทุกคน การทาสีนะคะ ก็ทาเว้นขอบเว้นโคนปิดปลายเล็บเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆทานะคะ ไม่ต้องกดพู่กันเยอะนะคะ ทาอย่างนี้ก็จะทำให้สีเนียนสวยนะคะทุกคน ซึ่งเนื้อสีเขาแน่นมาก แล้วก็สวยมากอยู่แล้วนะคะ เนื้อสีเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งทาแล้วก็เพ้นเลยนะคะ หลังจากทาสีเสร็จแล้วนะคะ ก็อบ หกสิบ วินาทีนะคะ ทาสีเจลรอบแรกอบ หกสิบ วินาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาสีเจลรอบที่สองแล้วก็อบ หกสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะดูโดดไปโดดมาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเอ่อเหมือนเดิมใช่ ครูจะชอบทำคลิปโดดไปโดดมานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูก็จะมาสอนวิธีการทำออมเบล่นะคะ แล้วก็การขัดผงนะคะทุกคน อันนี้คือเราเน้นในเรื่องของการเตรียมหน้าเล็บการทาสีก่อนนะคะ ถ้าทุกคนทำได้ตามคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าจะสวยงามมากๆนะคะทุกคน รอบสองก็คืออบ หกสิบ วินาทีคลิปดูโดดๆไปนิดนึงครูต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็คือเป็นการสอนทาสีนะคะ สังเกตได้เลยนะ พอใช้รอบสองอ่ะ สีเขาเนี่ยก็คือแบบเนื้อสวยมากนะคะ เนื้อทำให้แบบทาง่ายแล้วก็เนียนเนียนมากด้วยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นมือเก่านะ ยิ่งจะถูกใจเลยนะคะ เพราะว่าตักนิดเดียวก็คือทาได้เยอะมากนะคะทุกคน อบ หกสิบ วินาทีนะคะ ในเรื่องของการทาสีพาสเทลนะคะ ครูจะทาสามรอบ ครูจะเป็นคนชอบทาสามรอบนะคะ แล้วรอบที่สามครูก็จะใช้พู่กันนะคะ ในการเก็บรายละเอียดขอบนะคะ เพื่อให้สีสวยสีแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ รอบที่สามก็อบ หกสิบ วินาทีเหมือนกันนะคะ ครูจะอบ หกสิบ วินาทีทุกรอบนะคะ ในเรื่องของการทาสีเจลเนาะ หลังจากที่ทาสีเจลเสร็จแล้วนะคะทุกคน ครูก็จะมาทา top coat นะคะ ของแบรนด์ sirimongkol นะคะ ซึ่งครูรู้สึกว่า top coat ของเขานะคะ มีเนื้อไม่บางเกิน ไม่หนาเกิน เนื้อกลางๆนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็ไม่ไหลด้วยนะคะ อันนี้การเก็บขอบเก็บโคนนะคะ ในการใช้พู่กัน liner นะคะ ในการวาดขอบโคนให้สวยงามนะคะทุกคน พอทำเสร็จแล้วเราก็อบ หกสิบ วินาทีนะคะ หลังจากที่ทาสีรอบที่สามไปแล้วนะคะ ก็มาทา top coat นะคะ อย่างที่ครูบอกไปเบื้องต้นนะคะทุกคน ทา top coat นะคะ แล้วก็อบ หกสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้งานเราแห้งสนิทจริงๆนะคะ บอกเลยว่า top เขาเห็นไหม สังเกตได้เลยไม่ไหลนะคะ แล้วก็เนื้อไม่หนามาก ไม่บางมากนะคะทุกคน ทา top เสร็จอบ หกสิบ วินาทีนะคะ หลังจากอบ หกสิบ วินาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทา Nail and Cuticle Oil จากแบรนด์ sirimongkol นะคะ top coat นะคะ อบ หกสิบ วินาทีเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทา Cuticle Oil นะคะ ผลิตภัณฑ์เจลนะคะ ข้างต้นที่เราใช้กันไปนะคะ เขาจะให้มาในปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ทุกคนในทุกขวด แล้วก็ oil ก็ให้มาเยอะมาก คลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับครูพิชชี่สอนทำเล็บจังหวัดสระแก้ว และแบรนด์ sirimongkol nail นะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน